ไอ้ใส่แมสเนี่ยสำคัญมาก
ท่านผู้อำนวยการนะครับกล่าวขอบคุณสักหน่อยครับ
ครับก็ ขอบคุณทาง นวนครและก็ทางบริษัทแคนนอนนะครับที่มามอบตู้ปันสุขให้กับ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินก็ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับใครที่ขาดเหลือหรือว่ายังลำบากเรื่องการกินอยู่หรือได้รับผลกระทบจากโควิดท่านก็มาหยิบได้เลยครับเอาเท่าที่จำเป็นเอาเท่าที่พอใช้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึง ผู้ที่ มีพอเหลือจะแบ่งปันก็เอามาใส่ได้ครับท่านเข้ามาได้เลยนะครับเดินเข้ามาหน้าโรงพยาบาลแล้วก็เอามาหยิบใส่ได้เลยนะครับส่วนถ้าท่านเอามาเยอะๆแล้วมันไม่มีที่จะวางท่านประสานเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้แล้วก็จะเอามาใส่ให้เรื่อยๆครับผมขอบคุณอีกครั้ง
ครับผม
ขอบคุณทางคนสูงเนินทุกคนครับสวัสดีครับ
ท่าน ครับ ท่านนายแพทย์วิชาญ คิดเห็นนะครับรองสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์อำเภอโรงพยาบาลสูงเนินนะครับก็ขอบคุณผู้ที่มีน้ำใจครับผม บรรยากาศนะครับตู้ปันสุขจากบริษัทแคนนอนไฮเทคประเทศไทยนะครับวันนี้นำตู้ปันสุขมามอบให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับนำโดยผู้บริหารบริษัทนวนครนะครับท่านกำนันตำบลนากลางนะครับแล้วก็ รองผู้จัดการบริษัท แคนนอนไฮเทคประเทศไทยนะครับวันนี้ก็นำตู้ปันสุขและของ จากพนักงานนะครับที่รวบรวมกันมามอบให้กับโรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับมีบุคลากรการแพทย์นะครับมารอรับนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับการมอบตู้ปันสุขให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ก็มีท่าน ปลัดอำเภอสูงเนินนะครับ ก็รอรับนะครับ บรรยากาศนะครับการจัดเรียงตู้นะครับของบริษัทแคนนอนไฮเทคประเทศไทยนะครับ นวนครจำกัดอำเภอสูงเนินนะครับ มอบตู้ปันสุขนะครับที่โรงพยาบาลสูงเนินนะครับก็มีท่านนายแพทย์วิชาญคิดเห็นนะครับรองแพทย์สาธารณสุข นครราชสีมานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินนะครับรับมอบนะครับก็มีผู้บริหารบริษัทนวนครนะครับท่านกำนันตำบลนากลางนะครับท่านปลัดอำเภอสูงเนินนะครับมาร่วมให้เป็นเกียรติในการมอบตู้ครั้งนี้นะครับที่โรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จัด เตรียมข้าวของนะครับซึ่งพนักงานบริษัทแคนนอนนะครับก็ได้รวบรวมกันมาใส่ตู้ปันสุขให้กับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ บรรยากาศนะครับการจัดเตรียมตู้ปันสุขนะครับของบริษัท แคนนอนไฮเทคประเทศไทยนะครับ ก็มามอบให้กับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ แบ่งปันน้ำใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับชาว สูงเนินของเรานะครับ ก็มาสามารถรับน้ำใจนะครับ ได้ที่ตู้ปันสุขนะครับ ท่านใดที่มีครับก็มาเติมให้เต็มนะครับ ท่านใดที่ขาดเหลือก็มาหยิบไปนะครับ จากตู้ปันสุขแห่งนี้ได้นะครับ อยู่บริเวณข้างๆโรงอาหารนะครับ ของโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ตอนนี้ท่านนายแพทย์วิชาญคิดเห็นนะครับ รองแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ก็มารับตู้ปันสุขนะครับ ที่บริเวณ ข้างๆโรงอาหารนะครับ จากบริษัท แคนนอน ไฮเทค ประเทศไทย ซึ่งมีรองผู้จัดการนะครับ มามอบวันนี้นะครับ แล้วก็มีผู้บริหารบริษัทนวนครนะครับ ท่านกำนันตำบลนากลางนะครับ ก็เดินทางมาร่วมมอบตู้ปันสุขนะครับ มีท่านปลัด อำเภอสูงเนินนะครับ ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในการมอบตู้ปันสุขที่โรงพยาบาลสูงเนินครับ ครับบรรยากาศนะครับ การมอบตู้ปันสุขนะครับ บริษัท แคนนอน ไฮเทค ประเทศไทย นวนครอำเภอสูงเนินนะครับ โดย รองผู้ จัดการนะครับ แล้วก็มอบให้กับท่านนายแพทย์วิชาญคิดเห็นนะครับ รองสาธารณสุขอำเภอจังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ก็มีผู้บริหารนะครับ นวนครนะครับ แล้วก็ตัวแทนจาก อำเภอสูงเนินนะครับท่านปลัดอำเภอสูงเนิน แล้วก็ท่านกำนันตำบล นากลางนะครับ ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในการมอบตู้ปันสุขที่บริเวณโรงพยาบาลสูงเนินนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวสูงเนินที่มาใช้บริการนะครับ ที่โรงพยาบาลสูงเนินแห่งนี้นะครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวยังไงจะประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันเติม พวกเราว่างๆก็เข้ามาได้เลย ดีนะครับช่วยกัน เติม สร้างสร้างกำลังใจ